สวัสดีครับสวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องค่อยบอกจะแล้วข่าวด่วนสิครับนะโอ้โหนี่นะแต่เล่านิทานได้มันนี่สิครับนะต้องนำเสนอเลยสิครับนะเดี๋ยวไปฟังครับน้าแตออกมาพูดถึงเรื่องอะไรสิครับนะไปฟังกันครับไปกดไลค์กดไลค์ครับกดไลค์
เออเหตุผล
กดไลค์
เขาเรียกอะไร เหตุผลมันได้มันยังไม่ได้ออกมาจากปาก ไม่ยังไม่ได้ออกมาจากปากของพ่อพระเอก ทุกคนก็ยังทุกคนเลยรอลุ้นไง เออเพราะเขาสู้ไง มันเป็นอย่างนั้น
อืมก็ต้องสู้อยู่แล้ว
ดังนั้นมันมันก็ต้องมีอะไร จะต้องมีอะไรอยู่ในใจเขาแหละ
นิทานนะครับน้าแต่
ที่ที่เขาสู้นะ
น้าแต่เล่านิทานให้พี่ครับนะ
มันเป็นในลักษณะนั้น
อืมที่เขาสู้ก็เพราะว่า
แล้ว แล้วฝ่ายฝ่ายโจทก์ฝ่ายโจทก์อยู่ในนิทานเรื่องเนี้ยก็ยังไม่รู้ว่าเขาทำไปทำไมเนี่ยนี่แหละปัญหานะเนี่ยปัญหา
เออ
ไม่รู้ ไม่รู้ว่าเขาทำไปเพื่ออะไร เอ้า คนเรานะครับ คนเราโกรธกันเคืองกัน มันต้องมีเหตุผล มันต้องมีเหตุมีผลของมัน
ถูก
อันนี้ถ้าถ้าถ้าตอบ ถ้าตอบนะ ถ้าตอบแบบ ถ้าตอบแบบ เอ่อนักข่าวเขาก็จะบอกว่าก็จะบอกว่า เชื่อตามหลักฐานข้อมูลที่มี เชื่อตามหลักฐานข้อมูลที่มี ก็เชื่อในหลักฐานก็ว่าไปครับหนึ่งคดีมันมันมันเป็นคดีที่เราไปพูดโจ้งๆก็ไม่ได้หรอก
ถูกครับ
ได้แต่ได้แต่วิเคราะห์วิเคราะห์หลังไมค์กันนี่แหละหรือจะมาวิเคราะห์พูดโจ้งๆอยู่หน้าจอนี่ก็ไม่ได้
นิทานนะนิทานนะนิทานนะครับ
แต่ผมแค่แค่ติ้งต่างให้ฟังว่ามันคนเราอ่ะไม่ได้ทะเลาะกันอ่ะมันต้องมีเหตุผลสิถึงไปถึงไปทำได้ขนาดนั้นมันต้องมีเหตุผลคนเรามันต้องมีเหตุผลว่าว่าคุณทำไปเพื่ออะไรแต่ว่าคำตอบอ่ะมันมันอยู่ที่ปากเขาไงคำตอบมันอยู่ที่ปากของพ่อพระเอกไงเมื่อเขาไม่พูดเมื่อเขาไม่เอ่อเมื่อเขาปฏิเสธเมื่อเขาไม่พูดเมื่อเขาปฏิเสธมันมันก็ยังอยู่ตรงนั้นซึ่งมันก็ผิดคาดนะหนึ่งคดีที่มันเกิดขึ้นอยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงเนี่ยคือมันผิดคาดมันผิดคาดเขานะเขาคิดว่าหมายจับออกแล้วคดีตัดสินแล้วในศาลชั้นต้นเนี่ยเขาคิดว่าจะได้คำตอบจะได้คำตอบจากปากเขาแต่มันกลายเป็นแบบว่าไม่ได้คำตอบพอไม่ได้คำตอบปั๊บเนี่ยมันก็เลยมันก็เลยกลายเป็นการต่อสู้กัน
อืม
อืม นั่นแหละ
อืม มีเหตุและผลนิทานนี้ครับ นิทานที่นะแต่เรามีเหตุและผล
มันเป็นอย่างนั้น
อืม แรงจูงใจ แรงจูงใจอะไรอ่ะ
เหตุผล
แรงจูงใจที่
ผมต้องบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมี มีเหตุผลมีแรงจูงใจของมัน อืม
แรงจูงใจที่ พ่อพระเอกมีปัญหากับน้าไหลอย่างนี้เหรอ แล้วก็ไปทำน้องผลไม้เหรอ มันไม่ใช่นะ ผมฟังมันไม่ใช่นะสิครับ มันไม่ใช่เลย
ทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องมีเหตุผลมีแรงจูงใจของมัน ผมถามว่า คุณเชื่อหรือไม่ว่า คนที่นั่งอยู่ นั่งอยู่คนสุดท้าย
เออ ฟังก่อน
นั่งอยู่คนสุดท้ายเนี่ย อืม ที่ของรักของใครบางคนหายเนี่ย มีหรือว่าจะไม่ละสายตา มีหรือว่าเขาจะไม่ละสายตา ผมเชื่อว่าใครบางคนก็ต้องเห็น มันขึ้นอยู่กับว่า เขาจะพูดหรือไม่พูดนั่นแหละครับ มันเหมือนกัน เหมือนกันกับ พ่อพระเอกนั่นแหละ พ่อพระเอกเขาปฏิเสธ เราก็พูดอะไรมากไม่ได้ ก็เขาต่อสู้ เออ เขาก็ปฏิเสธ ในในความบริสุทธิ์ใจของเขา เออ มันเหมือนกันผู้หญิง มันเหมือนกันกับ เอ่อ คนที่อยู่คนสุดท้าย คนที่อยู่คนสุดท้ายเนี่ย อืม ก่อนที่ของรักของใครบางคนจะหายเนี่ย นั่นแหละครับ ถามว่าเห็นหรือไม่เห็น ไปดูไปดูตรงนี้นะ เออ <laughs> ไม่รู้ว่าใหม่ชัยวันเอามาลงหรือเปล่า คือ เขา เห็นนั่นเห็นนี่อยู่ตลอดเวลา แสดงว่า แสดงว่ายังอยู่ในสายตาเขา
อืม
ยังอยู่ในสายตาเขาตลอด ผู้หญิงคนคนที่อยู่ล่าสุดนะครับ แล้วก็ความกระตือรือร้น ความกระตือ ตั้งแต่ตั้งแต่ นักข่าวยังไม่ได้สัมภาษณ์อะไรนะครับ ตั้งแต่นักข่าวยังไม่ได้สัมภาษณ์ คนที่ คนที่อยู่ในเครือญาติ ถึงเข้าใจถึงเห็นถึงอธิบายได้ว่าความกระตือรือร้นของเขาอ่ะเป็นยังไง ของผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะเป็นยังไง ช้าช้า ผมก็วนอยู่นี่แหละคุณสิทธิ์คิดว่าได้กินหัวอาหารหมาติ
แรงจูงใจอะไร ที่พ่อพระเอกจะทำ
ช้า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 
ผมงงว่า แรงจูงใจอะไรสิครับ แรงจูงใจที่มีปัญหากับน้าไหล ต้องไปทำน้องตุ๊กตาอย่างนี้เหรอ มัน มันฟังแล้วมันไม่ใช่นะสิ
การต่อสู้ การต่อสู้คดีเนี่ย การต่อสู้คดีเนี่ย สิ่งหนึ่งที่ มันเป็นเรื่อง มหัศจรรย์ คือเงิน
เออ
คุณธัญพรมาเลยครับผมคือเงิน ผมจึงบอกแล้วว่า ถ้าเกิดว่าไม่มี เอฟ ซี ถ้าเกิดว่าพ่อเพลและแม่นางเอกเขาไม่มี เอฟ ซี ไม่มี เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีนะ
อืม
ผมบอกได้เลยว่า
เละ
ไม่มาถึงทุกวันนี้ครับ ไม่มาถึงทุกวันนี้ ผมถึงบอกว่านี่แหละครับ ก็ดูเขาดูเราสิ บุญบารมีอ่ะมันต้อง ต้องใช้คำไหนที่ที่จะมาทดแทนคำนั้นได้ มันคือมันคือคำว่าบุญบารมีของเขา
อืม
ผมถึงบอกว่า ใครมันจะ มีเงิน เอ่อ หาเงินมาจ้างทนายได้เป็นล้าน มันมันเป็นไปไม่ได้ครับ มันเป็นไปไม่ได้แต่มันเหนือความคาดหมาย ถ้าไม่มี เอฟ ซี ไม่ได้ แล้วสิ่งสิ่งหนึ่งคุณเห็นไหมครับ คือคดีที่เกิดขึ้นอยู่ในหมู่บ้านแกเป็นเรื่องอะ จริงๆแล้วเนี่ย มันจะราบคาบตั้งแต่แรกอะ อืม นั่นแหละ มันกลาย มัน มันก็ไม่น่าเชื่อนะมันมันก็ไม่น่าเชื่อว่า คนที่ไม่มีฝาบ้าน คนที่หาเช้ากินค่ำ เออ คนที่ช่วยทุกอย่าง คนที่ไม่มีปัญหากัน คนที่ไม่เคยทะเลาะกัน เออ
อืม
จะมาตกอยู่ในสถานะอย่างเงี้ย เออ แล้วเงินอยู่ที่เงินอยู่ในกระเป๋าเหลือกี่บาท เงินอยู่ในกระเป๋าเหลือกี่บาท จะหาคือจะหาเงินหาเช้ากินค่ำยังไม่มีเลยพอเกิดเรื่องเกิดขึ้นในครอบครัวเขา ทำไม ทำไมมันเกิด fever ขึ้นมา เออ ทำไมคนสงสารเขา
อืม
ทำไมคนมีคนเอ็นดูเขามี เอฟ ซี เยอะแยะ เรื่องราวเหล่านี้มัน มันเกิดขึ้นมาได้ยังไง เออ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆก็เป็นคนดังมันมันมันหลายๆอย่าง ถ้าเขานิ่งถ้าเขาไม่ทำอะไร
สิ่งที่นาแตเล่านะครับพี่ครับ ก็ต้อง พิจารณาตามกันไปด้วยนะครับวิเคราะห์ตามกันไปด้วยครับว่าทำไมนาแตถึงมาเล่านิทานเรื่องนี้ครับแต่ผมมารู้แล้วครับ ผมเอ๊ะหลายอย่างเลยนะครับนะ โอเคครับสิ่งที่นาแตเล่ามาเป็นเพียงแค่นิทานครับใครเข้ามาคอมเมนต์ชื่อหวยสามไม่รับผิดชอบนะครับเนาะ